โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor นะครับ Channel ที่มีคอนเทนต์หลักเป็นการเล่นกิจกรรมต่างๆของ ROV นะครับ และวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกที่เขาเปิดขายสกินใหม่ล่าสุดของ Grakk ในระดับ Limited เลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 299 คูปองจาก 710 คูปองครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับกล่องสุ่มสกิน 3 คูปองนะครับ ในนั้นก็จะประกอบไปด้วยสกิน Beach Dancer ของ Grakk นะครับ เปอร์เซ็นต์การออก 0.90% แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกิน แล้วก็เพชรนะครับที่เราเรียกกันว่าเกลือนั่นเองครับ อีกถึง 99% เลยนะ วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มให้ดูทั้งหมดภายใน 30 กล่องนะครับ ดูซิว่าใน 30 กล่องเนี่ยเราจะมีบุญมีวาสนาได้ครอบครองสกินสุดน่ารักของ Grakk แบบนี้หรือเปล่าครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปสุ่มกันเลยฮะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดทีละ 3 กล่องดูนะครับ ไม่ออกครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดรอบสุดท้ายกันเลยนะครับ ผมจะเปิดครั้งนี้เนี่ยผมจะเปิด 30 กล่องเลยนะ ดูสิครับ ผมเปิดทีเดียว 30 กล่องเนี่ยมันจะออกหรือเปล่านะครับ โอ้โห ไม่ออกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับสำหรับสกินนี้ยังมีเวลาขายอีกตั้ง 7 วันนะครับ ยังไงผมก็จัดสกินนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะผมเปิดกล่องสุ่มไปทั้งหมดประมาณ 30 นิดๆนะครับ สกินยังไม่ออกนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ มีกิจกรรมใหม่ๆ ผมจะได้มาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้กันครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ